YARIS นะคะ วันนี้จัดให้ลูกค้าขาสีเขียวเลมอนนะจี๊ดจ๊าดโดนใจเลยนะ อาชีพไหนก็ออกได้นะคะ วันนี้จัดไปลูกค้า เปิดราคาขายที่ 409,000 บาทนะ วันนี้นะคะ ลูกค้าได้ YARIS เครื่อง 1.2 ปี 18 ตัว E ไปนะคะ แล้วก็คันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะ 12 เดือนแรกผ่อนเพียงแค่ 3,999 บาท เอาไปตั้งหลักตั้งตัวกันก่อน หลังจากนั้นงวด 6,900 ตลอดสัญญาเริ่มต้นฟรีดาวน์ลูกค้ากระจังหน้าสวยๆตาไฟใสๆนะ มีคันเดียวในเต็นท์นะลูกค้าคันนี้สวยมากเลยนะคะ สาวๆคนไหนนะชอบสีแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะจ๊ะสตาร์ทเครื่องแล้วแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ ๆ เลย เดิมๆทั้งคันไมล์30,000ลูกค้า แล้วก็คิ้วกันสาดใส่ครบทุกมุมนะคะ ระบบไฟฟ้าหมดเลยลูกค้าขาพวงมาลัย multifunction เบาะผ้ากำมะหยี่ หลังกว้างๆนะคะ นั่งสบายๆ ข้างหลังนะลูกค้าเป็นเก๋ง5ประตูนะคะ เบาะสามารถพับได้นะ คันนี้พร้อมขายแล้วเนี่ย มาเอาไปเถอะ ถูกมาก 6,900 เริ่มต้นฟรีดาวน์ มีเซ็นเซอร์ให้อีก 2 ตัวนะคะ ใครสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยค่ะ